สวัสดีครับ สัปดาห์ที่ สอง แล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราจะเน้นกันที่หัวข้อ parametric surface หลังจากที่ดูวิดีโอชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่พวกเราจะทำกันได้ก็คืออาจจะเป็น surface ประมาณแบบนี้นะครับนะประมาณแบบนี้นะครับไม่ไม่ยากไม่ซับซ้อนมากนักนะครับ เพราะว่าผมเตรียมอะไรที่มัน ง่ายๆ ให้พวกเรา เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งนะครับ แต่ก่อนที่จะมาทำ surface แบบนี้สิ่งที่เราจะเรียนนะครับ ก็จะมีหัวข้ออยู่ แปด หัวข้อด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ data matching การเอาตัวเลขมาสร้างเป็นจุดนะครับ แล้วก็อาจจะทำความเข้าใจกันเล็กน้อยว่าข้อมูลที่เป็น ลักษณะของ data structure นะครับ เป็นลักษณะแบบไหน หลังจากนั้นนะครับ ก็จะตามด้วยกระบวนการในการ ปรับเปลี่ยนตัวเลข หรือที่เรียกว่า remap numbers นะครับ ก็จะครอบคลุมจนถึง สาม หัวข้อก็คือคำสั่ง remap numbers เองนะครับคำสั่ง graph mapper แล้วก็การใช้ ตรีโกณมิติต่างๆนะครับ ที่เป็นฟังก์ชัน cos กับ sin มาช่วยในการ ปรับเปลี่ยนตัวเลข หลังจากนั้นนะครับก็จะพูดจนถึง ผลอิทธิพลของการใช้คำสั่งง่ายๆ ในการคำนวณก็คือการบวกการคูณและยกกำลัง และดูซิว่า operation ทั้ง สาม อย่างเนี่ยมันมันทำอะไรกับตัวเลขของเรา หลังจาก จบเรื่องนี้เสร็จนะครับ จะแนะนำกระบวนการที่เรียกว่า เขียนสคริปต์นิดนึงนะครับ จะเริ่มจากอะไรที่ simple ที่สุดโดยการใช้ expression component มาช่วยในการ ลดจำนวนของการใช้ component ใน Grasshopper นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะแนะนำการเขียน Python script แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง หลังจากนั้นสุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะเอาความรู้ทั้งหมดนะครับ มาประมวลใช้เพื่อสร้าง วัตถุประเภทนี้นะประมาณแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มจากสไลด์แรกนะครับ หัวข้อเรื่อง data matching ก่อนอื่นขอทำการ หายวัตถุก่อนนะครับ แล้วเรามาเริ่มการแสดงผลแบบ wireframe นะครับ ผมเปิด มุมมองของ จุดกริดที่ผมทำเตรียมไว้ให้ เราจะมาเริ่มหัดสร้างจุดกริดอะไรประเภทนี้กันนะครับ ก็ เพื่อทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะ พูดเป็น สาม ประเด็นด้วยกัน ก็คือเราจะทำงานกับ ตัวเลขที่เป็นตัวเลขเดียวนะครับ กับตัวเลขที่เป็นตัวเลขเดียวที่เป็น item กับตัวเลขหลายๆอัน ซึ่งก็คือก็คือ list แล้วสุดท้ายเราก็จะมาพูดถึงการทำงานระหว่าง list กับ list ด้วยกันนะครับ นี้เอาอันแรกก่อนละกัน สมมติว่าผมอยากจะสร้างจุดสักจุดหนึ่ง สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือเราสามารถจะใช้ component ที่ชื่อว่า construct point มาเป็นตัวรับค่าที่เป็นตัวเลขใดๆก็ได้นะครับ กรณีนี้คือค่า x กับค่า y แล้วเพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจน ผมก็ขออนุญาตเปิด preview ให้ดูนะครับว่าจุดที่ถูกสร้างขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะมาปรากฏบนหน้าจอของ Rhino ก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับ จุดตรงนี้เนื่องจากว่าถูกสร้างจากตัวเลข สอง ตัว ตัวหนึ่งมาควบคุมแกน x ตัวหนึ่งมาควบคุมแกน y เวลาเราขยับไปแกน y ก็เปลี่ยน ตำแหน่งจุดก็เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ที่น่าเซอร์ไพรส์ ก็น่าจะเข้าใจง่ายๆเนาะ เพราะการทำงานระหว่าง item กับ item นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ item หนึ่งอัน ถัดมาเรามาดูว่าแล้วถ้าเรากำหนดให้ item นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขตัวเดียว มาทำการสร้างจุดร่วมกับข้อมูลที่เป็น list ซึ่งก็คือตัวเลขเหล่านี้นะครับ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ผมเอา item ต่อเข้าไปในแกน x แล้วก็ตัวเลขที่เป็น list นะครับ ระหว่าง ศูนย์ จนถึง หนึ่ง ต่อเข้าไปในแกน y enable มานิดนึงนะครับ แล้วก็ย้ายข้อมูล จุดที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ จะมีจำนวนเท่ากับข้อมูล input ที่มากที่สุด ในกรณีนี้คือจำนวนของ input ที่เป็น list ซึ่งก็มีจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ index ที่ ศูนย์ จนถึง index ที่ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ถูกสร้างได้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด จุด ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ก็เราก็สามารถจะทำการขยับตัวเลขได้ กรณีนี้ถ้าเราขยับตามแกน x นะครับ ค่า location ของจุดก็จะขยับตาม ถัดมาข้อมูลที่เป็น list กับ list นะครับ enable มานะครับ enable ตัวนี้ เจ้านี่นะครับ ตัวแรกจะเป็น list ระหว่าง ศูนย์ จนถึง หนึ่ง เหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วตัวที่สองก็เหมือนกันก็คือ ศูนย์ ถึง หนึ่ง อ่า ทั้งสอง list จะมีข้อมูลอยู่ สิบเอ็ด จำนวน ข้อมูล สิบเอ็ด จำนวนทั้งสองอันนะครับ จะเอามาต่อเข้ามากับคำสั่ง construct point เพื่อสร้างจุด จุดที่ถูกสร้างขึ้นมาก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด จุดครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเรามี list ที่ยาวที่สุดก็คือมีจำนวนตัวเลข สิบเอ็ด จำเลข เพราะฉะนั้นจุดที่ถูกสร้างมาก็จะเป็น สิบเอ็ด จุดเหมือนเดิม แต่คราวนี้สิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือจุดที่ถูกสร้างจะเป็นลักษณะของ ทแยงมุมแบบนี้นะครับ การที่เป็นแนวทแยงมุมอย่างนี้ พวกเราเข้าใจกันไหมว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ถ้ายังนึกภาพมันไม่ออกนะครับ ผมขออนุญาต Copy Panel มาแล้วก็ต่อเชื่อมข้อมูลจาก list ทั้งสอง list ออกมานะครับ เราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Grasshopper จะพยายามเอาตัวเลขที่อยู่ใน index เบอร์ศูนย์นี่แหละครับ มาจับคู่กัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจุดที่อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แบบนี้ มาเรื่อยๆจนถึงตัวเลขชุดที่ สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ใน index ที่ สิบ นะครับ ก็คือเอาตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขหนึ่ง มาจับคู่กัน ผลลัพธ์ที่ได้คือการสร้างจุดหนึ่งจุดที่ coordinate หนึ่ง กับ หนึ่ง ซึ่งคือตัวสุดท้าย คำถามก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะสร้าง grid แบบตัวอย่างตรงเนี้ยนะครับ ที่ผม mark ไว้เป็นสีแดงๆ เล็กๆ ตรงนี้ เราจะมีวิธีการสร้างยังไง ถ้าเราจำตัวอย่างที่สองนะครับ ที่พูดถึง item กับ list ได้ เราจะรู้ว่าจุดที่เขาสร้างขึ้นมาจากตัวเลขตัวเลขเดียว เมื่อเอามาจับคู่กับตัวเลขที่เป็นกลุ่มเป็น list แบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เขาก็จะเอาตัวเลขหนึ่งชุดมาจับคู่กับ list ที่เหลือ ผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้ คำถามก็คือเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ข้อมูลที่อยู่ใน list ชุดล่างตรงนี้ มีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกับการจับคู่ item กับ list วิธีทำก็คือทำแบบนี้ครับ ก็คือแทนที่เราจะปล่อยให้ข้อมูลทั้งสองตัวนะครับ เป็น list ใคร list มันแบบนี้ เราจะบังคับให้ข้อมูลหนึ่งชุดครับ กลายเป็น item เดี่ยวๆ วิธีการทำไม่ยากครับ ก็คือทำการกราฟ list จากหนึ่งชุดนะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็ใช้คำสั่งกราฟ สิ่งที่ได้จากการกราฟก็คือ ข้อมูลที่เคยเป็น list list เดียวนะครับ ที่มีข้อมูลอยู่ สิบเอ็ด ชุดด้วยกันกลายเป็นข้อมูล สิบเอ็ด list แต่ละ list มี item อยู่แค่หนึ่ง item พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ สิ่งที่ Grasshopper จะทำก็คือ เขาก็จะเอา item แรกของ list แรก มาจับคู่กับ item ทั้ง สิบเอ็ด item เสร็จแล้วสิ่งที่ทำต่อมาก็คือ Grasshopper ก็จะเอา list ที่สองนะครับ ซึ่งมีอยู่ item เดียวตรงนี้แหละ มาทำงานต่อกับอีกอันหนึ่งนะครับ กับ list อีกอันหนึ่ง ถัดมานะครับ ก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆเนาะก็ ไปดูที่ list ที่สาม ซึ่งก็มี item เดียวนะครับ ก็เอามาจับคู่กับข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น list list เดียว ไปเรื่อยๆครับ จนถึงตัวสุดท้าย ตัวนี้ ก็เหมือนกันก็เอามาจับคู่กับข้อมูล สิบเอ็ด ตัวตรงนี้ ผลลัพธ์ของการจับคู่แบบนี้แหละครับ ก็คือทำให้เกิดการสร้างจุดเป็นแนวกริดแบบนี้ได้ ฉะนั้นผมขออนุญาตทำการ remove panel ตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะให้เราดูผลลัพธ์ของการกราฟข้อมูล หนึ่ง ชุดนะครับ กับปล่อยให้เป็น list ปกติ แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็กริดก็จะถูกสร้างขึ้น ผลลัพธ์ที่เราเห็นใน list ข้อมูลนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเป็นเขาเรียกว่าจัดกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยๆแล้วกันเนาะใช่ไหมก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด list ย่อยนะครับ แต่ละ list นะครับก็จะมี item อยู่ สิบเอ็ด item ก็ออกมาก็จะกลายเป็นกลุ่ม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 ของของจุด ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ผลลัพธ์ของการเอาข้อมูลที่เป็น data structure แบบนี้นะครับ เป็น list ใคร list มัน มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับข้อมูลที่เป็น list ปกตินะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นข้อมูลที่ถูกจัดเรียงตามโครงสร้างของ data structure ทันที มันมีอีกวิธีหนึ่งครับในการจับคู่แบบนี้แทนที่เราจะใช้กราฟนะครับ จะ disable graph ไปนะครับ แล้วก็ใช้ component ที่ชื่อว่า cross reference มาเป็นตัวจับคู่ข้อมูลที่มาจาก list กับ list เพื่อสร้าง list ใหม่ขึ้นมา แล้วเอา list ใหม่ที่สร้างนี่แหละ เอามาต่อกับค่า x กับค่า y การใช้ cross reference จะทำให้ผลลัพธ์นะครับ คล้ายคลึงกับการใช้คำสั่งกราฟ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น list list เดียวเท่านั้น จะไม่ถูกแบ่งเป็นเป็น data structure แบบที่กราฟทำให้ พอถึงตรงนี้ก็คงสงสัยแล้วเนาะว่าเอ้ย cross reference มันทำอะไรของมันเนี่ย มันทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสงสัยนะครับ ลองเอาผลลัพธ์ที่ได้จาก output A มาเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้จาก output B แล้วลองพยายามทำความเข้าใจกับมันดูนะครับนะ ลองดูเปรียบเทียบนะ ผมจะดึงมายาวๆตรงนี้นะครับ เรามาดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับข้อมูลเหล่านี้ ลองดูง่ายๆเนาะว่ามันจะแบ่งข้อมูลเป็นชุดๆนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดที่สอง มาถึงตรงนี้ ชุดที่สาม และชุดที่สี่ไปเรื่อยๆ นะครับ ที่แบ่งเป็นชุดเนี่ยลองมาดูตรงฝั่งขวามือนะครับ ตัวเลขจะเหมือนกันหมด และเดี๋ยวตัวอย่างตอนช่วงหลังๆนะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง cross reference ตรงนี้แหละมาเป็นตัวรวมค่า input ที่เป็น list แล้วก็เอามาเป็นการสร้างจุดเพื่อสร้าง surface ถัดมานะครับ